สวัสดีครับพบกับลุงแหลม ชาแนล วันนี้พามาชมพระธาตุขามแก่น จังหวัดขอนแก่นนะครับเดิมมีชื่อเรียกอยู่ว่าพระธาตุบ้านขามครั้งเมื่อก่อนนี้นะครับได้อัญเชิญพระอังคาร เพื่อไปบรรจุไว้ในพระธาตุพนมโดยระหว่างทาง ได้มาพักพื้นที่แห่งหนึ่งมีพื้นที่ดอนราบเรียบมีห้วยสามแยกน้ำไหลผ่าน ลาบดอนและมีต้นมะขามใหญ่ที่ตายแล้วเหลือแต่ซากต้นหนึ่ง ตอนนั้นเป็นเวลาพลบค่ำพอดีเลยพักแรม จึงนำพระอังคารพักไว้บนต้นมะขามที่ตายแล้ว พอเช้าเดินทางต่อไปพระธาตุพนม ปรากฏว่าสร้างเสร็จแล้วไม่สามารถนำพระอังคารบรรจุลงไปได้อีก จึงนำ จึงนำพระอังคารกลับมาเส้นทางเดิม เมื่อมาถึงที่ดอน ต้นมะขามซึ่งเคยพักแรม ครั้งก่อนที่ตายแล้ว กับผลิตดอกออกผลกิ่งก้านสาขามีใบเขียว จึงพร้อมกันก่อสร้างพระธาตุ ครอบต้นมะขามและบรรจุองค์พระธาตุไว้ภายในด้วย จึงเรียกชื่อนี้ว่า พระธาตุขามแก่นเรื่อยมาครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในวัดแล้วครับ พระธาตุขามแก่น อันนี้ก็เป็นองค์ปู่นะครับพญานาคนะครับนะ เดี๋ยวบริเวณด้านหลังเดินไปอีกสักนิดหนึ่งก็จะมี บ่อปลานะครับบ่อน้ำสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็สร้างเสร็จ ยังไม่นานนะครับนะเมื่อก่อนนี้ผมไปเที่ยวครั้งหนึ่งก็ ยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็มีสถานที่ บ่อน้ำมีปลาตัวใหญ่ๆมีปลาหลายชนิดนะครับนะ ถ้าไปเที่ยวมาชมก็ มีอาหารปลาด้วยนะครับจำหน่ายนะครับบริเวณในวัดนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วครับ มามาได้หลายเส้นทางนะครับ เส้นทางบ้านโคกท่า ก็เข้าได้ครับบ้านโคกศรีก็เข้าได้ครับเส้นกระนวลก็เข้ามาได้นะครับ ทางวัดพระธาตุขามแก่นของเรา มาได้หลายเส้นทางนะครับ ก็มีปลาหลายๆชนิดนะครับ ปลาสวายก็มีนะครับนะตัวใหญ่ๆ
อยู่ใกล้ขาเจ้าของเลย ว่าจะไม่ลงมาถ่ายเห็นไหม
ท่านไหนที่จะมาชมนะครับ หรือจะพก ขนมปังหัวอาหารปลามาก็ได้ละครับนะ หรือถ้าลืมก็บริเวณวัดก็มีจำหน่าย นะครับ สำหรับ อาหารเม็ดให้ปลา ก็มีสะพานทางเข้ามานะครับ บริเวณ ให้หัวอาหารปลานะครับนะ บริเวณด้าน ซ้ายมือครับ ที่จำหน่ายหัวอาหารปลาครับนะ อ่า คือบริเวณที่ตรงโน้นนะครับ ถ่ายไม่ถึงนะครับนะ ฉะนั้นใครว่างๆผ่านไปผ่านมาแล้วครับ ขอนแก่นนะครับนะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวนะครับ พระธาตุขามแก่นนะครับ อันนี้ก็ ภายในบริเวณวัดแล้วครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วครับ ถ้ามีวัดอะไร ดีๆแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำเป็น YouTube ลงให้ ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกนะครับนะ ฝากกดติดตาม ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำครั้งหน้าและครั้งต่อไปนะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณมากนะครับนะ ที่ติดตามรับชม ให้จบแล้วครับในคลิปนี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามาชมกันใหม่นะครับ